สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับมีนะครับ ควายเข้าสนามหลายนะครับ จัดคือคักอยู่นะครับเวียดนามกับ ต่อร่องหลายนะเวียดนามเข้าหลายนะครับ เงาๆนะร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบวก พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ฟันแท้เท่าไหร่สี่คู่สอง สี่ ฟันเจ็ดเล่ม ฟันเจ็ดซี่นะแขวนะครับ นะครับแขวสี่คู่นะครับ คู่ที่สี่กำลังสิขึ้นนะครับ ให้ราคากันอยู่นะพ่อพันธุ์ จะเป็นตาม ใหญ่ยาวดีนะ เอา ได้ขายบ่เนี่ย
บ่ครับ
ขายจักบาทนะครับ
ห้องแปดหมื่นครับ
แปดหมื่น ใหญ่ยาวดี ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยแปดหมื่นนะครับ เอาไป พ่อพันธุ์นะครับ โอ้ สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับแปดหมื่นผู้หางใหญ่ยาวนะครับ ครับ เอานี่นะ แปดหมื่นแปดหมื่นนะครับ ใหญ่นะสวงใหญ่นะ ไข่ใหญ่ไข่ลอยหรือบอลนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหกห้า
หนึ่งเจ็ดหกห้าพี่น้องหูก็งอนิดนึงนะครับ หูงอแบบนี้นะครับ หูงอสายอุดรบ่ ครับพ่อพันธุ์ ใหญ่ยาวนะครับฟันเจ็ดซี่นะครับ กำลังสีเขียวแปด ใส่นะไข่งามสี่แสน อืม พูดนะแม่ร้อยสี่สิบหกคนนะ <laughs> โอ้งามนะควายงามนะหัวใหญ่ครับเนี่ย อืม อืม ครับ เราก่อท่านพอเพิ่นตัวใดเนี่ย พอเบิ่มนะโอ้ใหญ่ยาว ใหญ่อีหลีโค่นหางใหญ่นะครับ แม่ร้อยสี่สิบเจ็ดแม่ ครับ เป็นไง ครับ กำลังให้ราคากันอยู่นะ ให้ราคากันอยู่นะครับโอ้ยไง
ก็ได้สิบสี่เดือนเนาะ
ควายสิบสี่เดือน
โตผมเอาไปน้ำเจ้าอันไหนเนาะ
อืมใหญ่อยู่
ตัวนี้คืออยู่บนแหม
ครับควายงาม
สามหมื่นสามบ่
ที่สามเออสามหมื่นสาม
เออสาม
แต่ว่ามันหัน ออกขามันหันสูง
อืม ครับ หนาได้ได้ใหญ่ โอ้โครงสร้างเหนือโครงสร้างใหญ่
ไปหาลูกไปก่อนเดี๋ยวเสียบอกกล้วยมันบ่ได้
ครับใหญ่ยาวอยู่ เพิ่นสิซื้อกันอยู่ เบิ่ง
เอออยู่ก็ลูก
ควายงาม ควายใหญ่
ถ้าแม่นผมบ่ทันเอาเข้าไปเนาะผม เอาไปแล้วนี่ ผมเอาไปสองตัวเลยเนาะ
โอ้ตัวนี้มันก็ราคามันเรียกว่าผมว่าจะให้กับว่าจะอยู่สายกรรมพันธุ์ด้วยนะ
หาง
หาเถิงถึงเบิด
ส่วงส่วงแคบดีหลังใหญ่ยาวนะ
ที่มันเสมอตัวตัวเพี้ยนตัวสมัยกว่า หัวหารนี่บ่ได้ว่าหัวหารเลยบ่มี
ถ่ายสวยๆนี่ หางใหญ่ถ่ายดี
ครับอาจารย์
เออ
สีก็ดีดอก
ดีนะสีดีหมดเอ้าเปิดเวลาไปไหนนั่น
ก็เปิดนี่ก็สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองพันนะครับ
ลูกเบิ่มมันหลานสิบสี่เดือน
ลูกเบิ่มครับ ลูกก็เบิ่มสี่เดือนนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
สามสามแปดศูนย์นะครับสนใจทุก หอยโอ่งตะการพืชผลนะครับอุบลราชธานีนะครับ งาม ครับเอามีควายงามเข่าสนามอยู่นะครับ พอพันธุ์ใหญ่ๆกับเข่าสนามอยู่นะครับ นะครับหมื่นพันนะครับ ร้อยเนื้อเบิ่งนะเวียดนามร้อยเนื้อนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าโอ้ยหาแม่บอกหลานนี่ เด็กหน่อยไปแล้วนี่ แม่ไปเที่ยว ครับ
ไป
อืม
เจ็ดห้า ก็ได้เป็นหาซื้อก็ได้ตามบ้าน เท่าไรหาย เข้าห้า มองผ่านเลย เก้าพัน
อืม
จบ ลุบแล้ว
อืม
หลายมาขายไปแล้วมั้ง หาเลย
ครับ
ผมว่าแม่มันใหญ่ปานไหนตัว
เปิดหมื่นพันนะครับ อืม
ตามใบน้ำตามตามเสาตื้อไปทำยัง หมดเลย จะไปซื้อใส่มาให้ได้น้ำบ้านเนี่ยดิ
อืม ไม่ต้องยาก
เอาเงินสายอีกใช้แล้วเอาเงินมันรอกันยาก
เอาเมีย เข้ามา
รอดทาง
เร็ว
แปดพันครับในห่างเวียดนามให้แปดพันในมื้อนี้นะ ครับ ตกผูน้อย
โอ้ยมันก็ดีอยู่จะไปซื้อใส่ให้น้ำบ้านนอก
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกโอ้ย
ว่าสิบเอ็ดห้าร้อย
เปิดมาหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ในห่างเวียดให้ในห่างเวียดให้คำแรกแปดพัน
แม่มัน
โอ้นะ
ขายกับไปแม่มันสูงร้อยสี่สิบ
<coughs>
ลูกแม่ขาย
โอ้ อ้วนๆได้ขายอะไรไปเลยนะครับนี่ เวียด
ขายตัวละสองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปดเอาได้ มื้อนี้อ้วนๆครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวก นับร้อยยี่สิบห้าบวกอ้วนๆนะครับ สาวเปียกสาวเปียกนะครับ ไปคอกบอยไม้นะครับสาวแปดนะครับโอ้อ้วนนะครับแน่นนะครับ อ้วนๆแน่นๆนะครับมื้อนี้นะครับ โอ้ค่าราคาได้อยู่นะครับ ราคาพ่อไปได้อยู่นะมื้อนี้นะครับ
โอ้ยไปซื้อใบไปเฮ็ดใบได้นี่เฮ็ดใบได้นี่เนี่ย แตกน่ะ เฮ็ดใบ เออเนี่ย
เออ
เฮ็ดใบเสาเลยเนาะเนี่ยใบง่วนนี่
อืม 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 ได้บ่ เวียดนามบ่ให้กัน มันได้โอ้ไปแล้วนะครับ นี่นับซาวแปดใส่นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ ได้กันแล้วตอนนั้นครับ ได้กันแล้ว อืม อืม เป็น <laughs> ได้กันไหม ครับต่อกันมัน ได้กันจักบาท สองร้อย <laughs> มาหามันได้บ่ครับมัน
ยังเลยครับ
ครับ
เข้าด้วย กลัวเขาตั้งด่าน
อืม
เอาเอาเอา
Bữa hộp hộp bữa hộp ứng chai ngân.
เขาข้อเบอร์หก
Hộp ứng chai ngân.
อืม
ยังจะเข้าข้ออีกอยู่
โอ้ แปดพัน แปดพันสองร้อยนะครับ โอ้มื้อนี้มื้อนี้อ่อนฮะมื้อนี้ราคาอ่อน
ข้อไปใส่ ข้อเบอร์หก
<laughs> ใส่หน่อยราคาอ่อนนะครับวันนี้นะครับ อืมนะครับ นะครับร้อยไซส์ร้อยยี่สิบบวกนะครับร้อยยี่สิบห้านะครับ คนนะไปแล้วนะ เวียดนามนะครับจบกันแล้วนะครับแปดพันสองร้อยนะครับ โอ้นะ ครับอ้วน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 เป็นคาอยู่นะครับโอ้นี่ คุณนะ โอ้แม่เนี่ยควายงามตัวนี้ ควายงามเลย ครับ ควายงามควายงาม เอ้าพ้นแล้วบ่ สามสิบเก้า
ตอบสามตัวไหน
<laughs> สามเปิดมาครับแหกสามกันต่อรอดสามหมื่นเลยนะ <laughs> อืม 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 เนาะ สูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามห้าครับอืม อืม ตัวหน่อย โอ้ สามเก่านะ ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ร้อยสี่สิบบวก สาวหน่อยร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวขายหมื่นหนึ่งนะครับได้ได้ราคาอยู่นะครับ นะครับ สามสิบเก้านะครับตัวนี้ครับ โอ้นะ โอ้ ไฟไฟใหญ่หนึ่งกว่าพันครับ อืม